อ้าวสไลเดอร์ไปเลยครับ มาเลย
เรื่องกล้องหมดเลย มันจะไหลลงมาแน่
เอามาเลย
จิกจิกจิกขวา ตัวอย่าลงมา
เอาขึ้นไปเลยสไลเดอร์ขาวๆเลยตาม โอ้ตรงนู้นดูพี่ติวอยู่ไหม พี่ติวอยู่นั่น พาไปเล่นสไลเดอร์ขาวๆไหมว้า
ขึ้นกล้องหมดเลย
เอาตามไปตรงนั้นเลยปะตามมา เข้าไปเลยเข้าไปเลย เดี๋ยวน้ำจะหกลงมาจากข้างบนนะดูนะ ว่ายเข้าไปเลย
ชักหมดเลย เฮ้ยอย่า กล้องเลย
น้ำล้น
มังกรตัวกี้ มังกรตัวกี้
ไปเราไปกินลูกชิ้นกันไปมีเรากินแล้วค่อยมาเล่นใหม่ไป เอาเลยไปอ๋อซานตาคลอสมาอีกแล้ว ปีศาจฟอง ปีศาจฟองน้ำ เอาละ ว้าย เอาไปเอาไหม
ฟองตรงหน้า
ฟองเต็มหน้าเลยป้าไปหยิบเอาฟองมาเลยไปหยิบเอาฟองมาเลย
เอ้ยฟองมาไม่เจ๊
ฟองมาเยอะๆไปเลย
ฟองเลย อย่ามาเปื้อนก้น อย่ามาเปื้อนแขน
เปื้อนหมดเลยครับเปื้อนหมดเลย ไปเอาฟองเยอะๆมาเลยปะเอามานี่ฟองใหญ่ๆนี่แหละเอามาเลย ว้าย ซานตาคลอส เอามาใส่หนวดให้มา เอาแต่งหน่อยป้าใส่หนวดให้นะตอม
โกโก้
ฟองใส่หนวดใช่ครับ
พี่โน้ตโกโก้ มันหายไปนะ
ได้ครับ
น้องชื่ออะไรพี่โนตน้องชื่ออันนี้เหรอ
คนนี้ชื่ออะตอมคนนั้นชื่อสติล
อะตอมเหรอ
ครับอันนี้อะตอม
อ๋ออะตอม
อันนี้มาจากสีเกียรติใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอ้เห็นไหมพี่ติวจำพี่ก็ได้ไหม พี่ที่ตอนคุยกับรถมาพูดกำลังพูดถึงอยู่เลยว่าพี่คนไหนนะที่เคยทักครั้งที่แล้วเจอกันเลยโลกกลมมากเลยอะ
น้องจำได้ไหม จำได้จำได้
นะ ได้เอาใส่หนวดเป็นซันตาคลอส
ติดกล้องก่อนติดกล้องก่อน
<laughs> ฮะ
ลองบนสุด โอ้ยเล่นไม่ได้หรอกเขาว่าอายุไม่ถึง9 ปีห้ามเล่น
ไอ้คนนี้ขึ้นไปเฉยเลยว่ะ ว้าว ตังขึ้นไปเฉยเลย
น้องไม่ติดกล้องเหรอ อะตอมไม่ติดกล้องก่อน
เออระวังระวังจมน้ำ เอายืนนะอย่าตะแคง
พี่โนเล่นอันใหญ่
โอ้ลึกไหม เออ
ยืนพื้นหน่อย
เอาไฟซันตาคลอสไปเลยครับไปหนวดซันตาคลอสไปเลยครับ ให้พี่ใส่หนวดซันตาคลอสไปเลย
ไม่ได้เจอกันนานจำไม่ได้
<laughs>
น่าจะจำไม่ได้แน่เลย
โอ้เข้าไปดงฟอง
เฮ้ยจำได้ จำได้
เข้าไปดงฟอง
ฮ่าฮ่าฮ่าป๊าป๊า
ครับ
เล่นอันใหญ่
ไม่เล่นอเล็กก็พอนี่
มันไม่กลัวเขา
มันสูงป่ะป้ากลัว
ตังยังเล่นได้เลย
ฮะ
ตังทำไมมันยังเล่นได้
เออตังไม่กลัวเหรอ
หนูก็ไม่กลัว
เห็นว่าตังลงมากินน้ำไปหลายอึกเลยอะ
ไม่เป็นไรหนูขอลอง
โน่นโน่นน่ะ ปา ตังจะพาไปไหน
อันนี้ได้ลงยู
ใช่ครับ
พยายามหาช่องนั้น
จริงเหรอ
กับเพื่อน
Steel's story
เล่นได้จับดูได้
เหรอลองค้นหาใหม่นะ steel ที่แปลว่าเหล็ก <laughs> ว้าย ไหนไหนไหนเอามาเดี๋ยวล้างออกก่อนเอามาล้างออกก่อนมานี่น้ำสะอาดน้ำสะอาด <laughs> ว้า โอ้โดนฟองอ๋อนี่ไงพี่ก็ใส่แว่นป้องกัน
พี่ยืมแว่นหน่อยนะ จับอ่ะแว่นตาใครไม่รู้นะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยพี่เป็น
เฮ้ย
มนุษย์ดำน้ำ
เฮ้ย พี่โน้ตด้านล่างเป็นสีใสเลย ไหน คุณไม่ใช่หรอ
ตามมานี่มาตามอย่าไปใกล้น้ำไหลอันนี้มันอยู่แถวนี้เดียว
น้ำมันไหลแรงมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวพัดเด็กๆจมน้ำไปเลยนะ
ความดาว เอ้ย
ใส่ผมใส่ผม เฮ้ยเป็นหัวขาวหัวซานตาคลอส
ฮ่าฮ่าฮ่า พี่น้องดูน้องเป็นซานตาคลอส น้องยังไม่ติดกล้อง GoPro เลย
น้องเขากลัวไงน้องเขาไม่จะเคยเจอ
น้อง
กลัวพี่ไหม
กลัวไหมกลัวไหม
น้องเขาผมขาว น้องไม่ติด GoPro เหรอ
น้องเขาน่าจะกลัวเนาะ
อะไรนะครับ
GoPro น้องไม่ติด
น้องรู้จัก GoPro ไหม ไม่รู้จัก GoPro เห็นไหมน้องเขาเลย
เอาเข้ามาเข้ามาเร็วอย่าไปใกล้น้ำไหลนะมันจะพาล่มเลย
ไม่อยากใกล้น้ำไหล
น้ำไหลมันจะเป็นเหมือนอะไรนะเกาะกำมัน
มันจะเป็นเหมือนอะไรนะ ยูเว่น
กำแพงจีนแดง
เออเมืองจีนกำแพงเมืองจีน โอ้น้องมาใกล้น้ำไหลเรื่อยๆเลย
เออใช่ใช่ไปใกล้เห็นพี่ก็โตแล้วมานี่มานี่มา
โอ้ พี่น้องไปเรื่อยกับน้อง
อ้าวพี่ติวลงมาแล้วเหรอ มาจากสไลเดอร์มาจากไหน อ๋อ
นี่แล้ว หนูไปแล้วใครเป็น เล่นซ่อนแอบ เล่นไหมซ่อนแอบ ไม่อยากเป็น
ท่านเดียว
ไม่อยากเป็น ไม่อยากเป็นถ้าทำไมหน้าน้องเขาแต่เขาหาตัวเองเจอ
โอ้ น้ำไหลน้ำไหลระวังน้ำไหล มีน้ำไหลมาถอยมาเอามาลากมาเลยดีกว่า
เร็ว เร็ว
มาอยู่แถวนี้น้ำถึงไม่ไหล <laughs> มีหมวกสีขาว
ไม่มีโฟมด้วย ถ้าปล่อยโฟมกันมาถึงเป็นเกย์เลย น้องไปไหนอีกแล้ว
ฮะ ไม่ชอบเล่นโฟมโอ้ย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  เอ้ย
เย้ย
โอ้ยระวังระวังอย่าไปใกล้น้ำไหลอย่าไปใกล้น้ำไหลมันจะพาเราจมน้ำนะครับ
น้ำไหลน้ำไหล
เอาถอยไปเร็วถอยไปเร็ว
ป้องกันน้ำไหล
ว้ายอย่าไปใกล้น้ำไหลสิครับ
หนูป้องกันน้ำไหลเองหนูหยุด ตอนหนูหยุดอยู่
นั่นไงนั่นไงโฟมบุกหนูแล้ว เอาล้างหน้าล้างหน้าเอามือล้างหน้า เอามือล้างหน้าออกมือล้างหน้าออก
ล้างปลาดาวก่อน เป็นแล้วก็ตัวจี้
ฮะ ธนาคารเป็นอะไร ธนาคารโดนฟอง
เป็นละครดนตรี
ไหนพี่ก็เป็นธนาคารด้วยดิ โอ้ อ่ะ โอ้พี่ อบทั้งโตเลย ตามน้องดูธนาคารตัวจริงเลยนั่นนะวายอ๋อเป็นผีน้ำแข็งผีน้ำแข็ง อ้าวแปลงร่างแล้ว
เฮีย เฮีย
นี่
เฮีย เฮีย
ว้ายไม่เอาไม่เอาอย่าไปใกล้น้ำน้ำมันลึกน้ำมันลึกถอยมาถอยมา ไปไป
สนครตัวเจ้า
มาแล้วหนีมาเลยซันตาคลอสเอ้า ซันตาคลอสมุดน้ำมาแล้ว
สนคร น้ำไม่ลึกเลย
ว้าย
เป็นซอสด่วนจี
แล้วก็หนวดจิ๋ว
เป็นซอสด่วนจี ฮาจี ฮาเบอร์ โอ้ย ก้าวไม่ได้ ฉันจะไปหาได้เป็นละครตัวเก้
เออมีหนวดด้วยกันเหรอเนี่ย
หลังตัวเลยก็ตัว ตัว เฮ้ย น้ำไหลมาหาตัวแล้ว
อ๋อกั้นฟองไว้หมดเลย
ลงมา
โอ้ให้ตัง อาติวล่ะ
ไม่เห็น
มาแล้ว
อันนั้นไม่ค่อยเสียว โอ้โหไม่เห็นมี
เไม่เห็นน่ากลัวเลยเหรอ
อะไรน่ากลัวเลย ไปแล้วมันสนุกเยอะ
สูงมากเหรอ
มันสนุก ยิ่งสนุกแล้วยิ่งเร็ว ยิ่งสนุก ตัวเจ้
แจ็คกี้ บอกพี่ดิผมแจ็คกี้ครับผมแจ็คกี้
เจ๊
ผมแจ็คกี้ครับ
ฮ่าฮ่า